นี่คือสุดยอดระบบรักษาความปลอดภัยของ จี คอม ที่คิดค้นโดยคุณเหนือเมฆวิศวกรของเราครับ
เคยใช้ปืนไหม
ไม่เคย
เราต้องเข้าไปในห้องนิรภัย แล้วก็เปิดเซฟนั่น
แล้วเราจะเข้าไปได้ยังไง
ฉันว่าฉันพาพวกนายเข้าไปได้นะ
หวังว่าครั้งนี้เนี่ยคงไม่มีใครเปิดเซฟได้ง่ายๆเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ
เจอนายทีไรนะซวยทุกทีเลย นายเป็นใครกันแน่
ถ้านายเนี่ยไม่ยอมบอกความจริงกับฉัน ฉันก็จะสืบเอง
นายเป็นขโมย ถูกจับได้ ตายแน่
แต่ถ้าไม่ทำ เราสองคนตายตอนนี้แน่
ตีน้อยทำไมรถข้ายังไม่เสร็จวะ
ฉันหมวยเล็ก เฮ้ย นายก็รู้ ว่านายกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้
เรื่องนี้ฉันจัดการเอง
แต่นายต้องมีคนช่วย
สู้ๆนะ
หล่อตายไอ้ตี
ชั่วโมงนี้เนี่ยไม่มีใครฟิตเครื่องยนต์เท่าผมแล้วลูกพี่
อาตีน้อย อย่าให้ป้ารู้นะว่า หรือไปทำงานผิดกฎหมายมา
เอ็งอยากได้เงินเยอะกว่านี้หรือเปล่าวะ
ถ้าเงินดี ฉันเอาหมด
สีตา เข้าไปควบคุมระบบนะ แล้วคอยนำทางให้เรา
จะแฮกเข้าไปในระบบก็คงไม่ได้ มันมีระบบล็อกแน่นหนา
คืนแปลกหน้าเข้าไปพวกเราเกมแน่
ฉันว่าฉันน่าจะจัดการไม่ให้มันเปลี่ยนรหัสได้